โวชโวชโวชเลลี่ ว่าวิก อืมก็คือเพื่อนผมมันจะติดมันแบบ มันแบบเยิ้มๆคล้ายๆวุ้นนะครับ ตัก ตักไม่เกรงใจใครเก้าสิบ อาบีในเจ เจรุกยอ ดูตักแบบ ไม่อั้นเลยครับ จานละเก้าสิบโรปีตกประมาณแค่จานละสามสิบกว่าบาท
And you
อัสสลามุอะลัยกุม สำหรับวันนี้อากาศดีนะครับ ผมเลยอยากที่จะพาไปลองอาหารที่เป็น signature ของ India นั่นก็คือ Biryani นะครับ Biryani แล้วร้านนี้จะเป็น Biryani ร้านเด็ดที่สุดใน Lucknow นะครับ เป็น Biryani เนื้อร้านเด็ดที่สุดใน Lucknow นั่นก็คือ AslamBiryani ซึ่งหลายๆคนถ้าอยู่ประเทศไทยเราน่าจะเคยได้ยินร้านที่ชื่อว่าวะข้าวขางัววัรดะนะครับวัรดะพัฒนาการ ยี่สิบ ซึ่งเคยเคยไปกินแล้ว ข้าวขางัวของเขาคือนิ่มมากเนื้อแบบเปื่อยหลังจากที่ต้มมา สามร้อยแปดสิบหก ชั่วโมงแล้วมั้ง ประมาณนั้น <laughs> ไม่ถึงหรอก แต่คือร้านนี้ก็คือส่วนร้าน AslamBiryani ก็เป็นร้านเนื้อที่แบบเนื้อติดมันต้มแบบเปื่อย เปื่อยเขาเรียกอะไรเปื่อยละมุน นุ่มลิ้นมากนะครับ เวลาได้กินแบบ คือฟินมากมันคือเนื้อมันมันแน่นแล้วก็เนื้อมันเปื่อย เนื้อติดมันลองคิดดู แล้ว รสชาติอยากถ้าอยากรู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไง ไปเดี๋ยวเราไปลองกัน ตอนนี้เรามาถึงที่ร้านอัสลัมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปลองชิมดูว่ารสชาติเป็นไงนี่ที่ที่นี่ บรรยากาศคือตอนนี้คนใกล้จะหมดแล้ว เพราะว่าตอนนี้หกโมงเย็นแล้วร้าน ไม่ใช่หกโมงเย็นตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้วร้านกำลังจะปิด เดี๋ยวไปลองชิมดูว่าเป็นยังไงไปกัน ร้านเยอะมาก บาย นี่คือหม้อ Biryani เนื้อนะครับ ดูเนื้อคือเปื่อยมาก ขายดีมากบรรยากาศในร้าน คนเต็มแน่นเลย มีข้างบนด้วยนะข้างบนก็คืออีกเยอะเลย ก็คืออันนั้นคือป้ายราคา Biryani ถ้วยละเก้าสิบรูปี เดี๋ยวไปสั่ง Biryani กันก่อนดีกว่าभैया दो Biryani चाहिए นี่นะครับ อันนี้คือ หัว หอมดูใจ
है ना,
दो निकाल या खाना ये वीडियो बना।
हमको हाँ बनाओ।
आपका नाम असलम का?
हाँ।
बॉस का मालिक ये आपका दुकान का?
हम्म।
อ่านี่นะครับเจ้าของร้านเป็นคนที่คิดค้นสูตร Biryani เนี่ย
पहुंचा देना है।
โวชโวช โวชเลลี่
हांगकांग
โอ้วิ
मलेशिया।
อืมก็คือขอ นี่นะครับดูหม้อชัดๆ เนื้อของมันจะติดมันแบบ มันแบบเยิ้มๆคล้ายๆวุ้นนะครับ ตัก ตักไม่เกรงใจใครก็เอาสิ
Cold drink बोल लेना।
अभी नहीं चाहिए
अभी रुक जाए।
อย่าरुक जाओดูตักแบบ ไม่อั้นเลยครับ จานละเก้าสิบรูปีตกประมาณแค่จานละสามสิบกว่าบาทเอง พร้อมเสิร์ฟ ปิดหม้อเดี๋ยวเราไปลองชิมดูกัน ที่นี่ละร้านนี้คือสะอาดมากจะมีที่ล้างมือด้วย นั่นคือ น้ำยาล้าง มือ นี่ก็คือที่ล้างมือ แล้วก็มีกินน้ำเย็น นี่คือแก้วนะครับ ไม่ต้องใช้แก้ว India เขาไม่ค่อยชอบใช้แก้วกัน อืม สดชื่น น้ำแร่ วาลิดูกัน
वहाँ वाली में पकता है।
อ๋อ เดี๋ยวเราไปลองชิม Biryani ดูกันว่าอร่อยแค่ไหน Let's try brother. นี่นะครับ Biryani ร้านอัสลัมมาลองชิมดูกันว่าจะเด็ดสักแค่ไหน How is the taste? How is the taste? It's nice.
Nice. I like.
Biryani Biryani เนื้อ ถ้าจะกินให้อร่อยต้องกินกับหัวหอมนะครับ ก็คือหัวหอมนี่จะอร่อยมาก ลงตัวมากก็คือถ้าบ้านเรามี มันจะแสบนิดนึงแต่ว่า India ไม่รู้ทำไมหัวหอมแบบอร่อยมาก ไม่มีรสชาติแสบเลย ลองกินดู ที่สุด ไหน you like Where is one? อันนี้คือโยเกิร์ตนะครับ
दही दही दही
ได้ Biryani खा लो खाइए। प्याज लेनी है प्याज। प्याज ก็คือหัวหอมนะครับ प्याज นี่เหรอ หัวหอมกินนี่นี่มันไม่ รสชาติไม่เหมือนที่ไทยเรา โอ้หัวเป็นอะไรดี นี่นะครับเราดูเนื้อติด เนื้อติดมันของร้านอัสลัมก็คือเนื้อติดมันอยู่ด้วยแล้วก็ต้มจนเปื่อย เนี่ยคือรสชาติความลงตัวที่แท้จริงของ Biryani อร่อยมากเลยจริงๆอยากให้ทุกคนได้มาลองแต่มันอยู่ไกลนะ ถ้าอยู่ที่ประเทศไทยน่าจะ ผมว่าร้านนี้น่าจะแบบร้านเป็นร้านดังร้านหนึ่งของประเทศไทยเลยแหละ
Thailand
ไปสิ What What do we นั่นนั่นนั่น Is it spicy? No, spicy. เลยเลย ราดด้วยซอส เข้มข้นกลมกล่อมมาก คืออย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งผมต้องมาสามครั้ง ก็เพื่อมากิน Biryani ร้านนี้ครับ
जब पत्थर थोड़ा सा उधर थोड़ा सा उठाओ तो इधर ही लगेगा।
อันนี้เป็นเครื่องเทศนะครับ เครื่องเทศที่เยอะมากเขาใส่แบบจัดเต็มเลย ร้านนี้คือทุกอย่างไม่อั้น ดูเพื่อนผมดูเพื่อนผมกิน ये भैया दो दोनों कितने का फोन पे นี่นะครับ จ่ายเงิน ก็คือจะสแกน คิว อาร์ code या दो सौ बीस का जी ये मेरी अभी ले लिए रुक रुक फोन पेจ่ายสแกนจ่าย นี่นะครับ Biryani ถ้วยหนึ่งเก้าสิบรูปีเอง เพื่อนผมเลี้ยงแล้วรอบนี้ก็คือมีเพื่อนเลี้ยง ขอบคุณมากครับ thank you ไว้สำหรับวันนี้ Biryani ร้านอัสลัมก็ mission complete แล้วนะครับ ไว้เจอกัน พรุ่งนี้ในร้านใหม่ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะไปร้านไหน แต่ว่าเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่ง แต่รับรองว่าเป็นร้านเด็ดของ India แน่นอน ไว้เจอกัน ขอบคุณมากที่ตามติดตามเข้ามาดู ขอบคุณมากที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ ว่าอยากกินอาหาร India food แบบไหน รับรองว่า Lucknow มีให้ทุกอย่างมี มีทุกสิ่งที่คุณอยากลอง เผื่อได้มีโอกาสได้บินเข้ามาค่าตั๋วแค่ประมาณ สามพันห้าร้อย บาทเองนะครับ จากไทยมา Lucknow การบิน เอ่อเอเชียไม่แพง ไว้เจอกันใหม่